ดิฉันชื่อเด็กหญิงวนิดา สายวงศ์ ดิฉันดีใจมากค่ะที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ดิฉันจะทำทุกอย่างเพื่อส่วนรวม และขอให้พระองค์มีพระพลานามัยที่แข็งแรง ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ ข้าพเจ้าเด็กหญิงธิดาวรรณ เลขาสัน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 ข้าพเจ้าเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่ง จะสัญญาว่า จะเป็นคนดีของสังคม และขอให้พระองค์ทรงมีพระพลาอนามัยที่แข็งแรง และขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ